สวัสดีเอฟซี ผู้ติดตามฮานอยทุกคนเนาะ ผู้ติดตามฮานอยอยู่ตลอด มื้อนี้มีสามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้อยู่ บ่ถึงกับสี่ก็ไปสาม ไปสามนี่ก็มาตรฐานเนาะพี่น้อง 3 4 นี่เมื่อวานก็สี่ มื้อนี้ก็สาม ได้สามน้อยอยู่ พี่น้องพวกเขามาติดตาม เขามาเชียร์มาแชร์ก็สิ ค่าปลาทู ค่ากับข้าวได้กิน ได้ค่ากับข้าว ได้ค่าปลาทูอยู่ละติเนาะ ได้ค่าหมูค่าไก่อยู่นั่นละ รายรวยรายวันเนาะพี่น้องเนาะ ได้ค่าข้าวต้มขนมลูกไปโรงร่ำโรงเรียนเด้อ ทุกคนผู้ใดติดตามอยู่กะบ่ ไปได้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ขุนพาพี่น้องไปได้ ซอยกันไปเนาะ ซอยกันไป ไปนำกัน เชียร์กัน ผู้หนึ่งเชียร์ พี่น้องเอฟซีก็เชียร์ ปู่ขุนก็เป็นผู้จัด ให้เห็นกันตลอดซุมื้อ เขาได้คู่มื้อนะพี่น้องเนาะ ไปได้ ไปได้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็บ่กดไลค์กดแชร์หลายๆ เด้อ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ ปู่ขุนเป็นช่องน้อยๆ ปีหน้าปีในไปสิมีคนเบิ่งหลายปานใด พอหมื่นพอแสนบ่ อันนี้คนเบิ่งก็ยังบ่กี่ร้อยกี่พันพี่น้องเอ้ย กำลังน้อยๆ บอกแค่บอกต่อๆ กันไปเด้อ ของดีๆ แม่นๆ มาแม่นๆ เวลาสามน้อยสี่น้อยบอกพี่บอกน้องไป เซียนน้อยทั้งหลายบอกหมู่บอกพวกไปเด้อ อย่าปิดบังกันไว้ หาเงินเข้า หาโชคหาลาภให้เจ้าของ ให้หมู่นำ เพื่อนฝูงนำทุกคู่ทุกคน ได้ร่ำรวยๆ กัน ได้มีรถขับขี่คันงามๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามไป ถึงปีใหม่ก็สิบ่มีรถขับรถขี่กันอยู่บ่ ไปมื้อละเล็กละน้อย หยอดกระปุกไว้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บหยอดกระปุกไว้ สิ้นปีมาจั่งมานับเบิ่ง ได้หลายปานใด ไปได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้สามน้อย เฉพาะกิจก็แตกรูดเจ็ด พิเศษลับมื้อนี้ ปกติรูดสาม วีไอพีรูดแปดพี่น้อง บ่มีแตกสามมื้อสองมื้อซ้อน แต่ว่าไปรูดได้ รูดผ่านตลอดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ติดบ่คาหยัง รูดไปได้ตลอด ไปได้สวยๆ เลย แต่ละมื้อก็ได้ เมื่อวานไป4เอามื้อนี้วันที่4ได้3เอามื้ออื่นวันที่5สิเป็นจังไดมานำกันกับลาวพัฒนาละมื้ออื่น วันที่5วันพุธที่5นี่พี่น้อง เป็น แต่เก่า มือส้นกันจังสีมือเทิงลาวเทิงน้อยโอ้แตกกันหมดสุดสิ่งทุกอย่างพุทธเก่า มือพร้อมกันมือมาสมทบกัน เอาวันที่5 เมษายนเด้อพี่น้องเด้อ มาส้มกัน ฮานอยวันที่5 เมษา โอ้หลายใหญ่ห่างมันสิเด็กสิเดือน พี่น้องสิ รอเบิ้ง จับคู่ฮานอยเฉพาะกิจเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่85 85 75 75 31 31 32 32 41 41 41 30 30 38 38 38 วิ่ง วิ่ง 85 85วิ่ง 85วิ่ง ผมเด่น85ร่อง41ตัวร่องก็วิ่งได้น้ำเด้อพี่น้องเด้อหลุดได้น้ำคือกัน แล้วแต่ FC เป็นตัวหลุดได้คือกันตัวร่อง ว่าปานนี้ลงเอาไปสีเขียวไปขีดสีน้ำเงิน เคยขีดสีแดงอ่ะขีดสีแดงไหม เอ้ยน่ะลืมข้าวลืมข้าวพี่น้องเลย ขีดใส่ไว้เอ้ยเนาะเอ้ยจะมันเลื่อมกับประสาทจะบ่ดี สมอง หลุดไปแล้ว หากินหยังน้อสิงเดี๋ยวจังกินสิงเอ้ย เขียนเลขให้เพิ่นแล้วก่อนเขียนห้าน้อยห้าหยังแล้วก่อน พิเศษ พิเศษ บอกกับแมว เราหาแนวกิน พิเศษ จับคู่ 2 3 2 3 1 2 1 2 1 2 9 2 9 2 9 2 6 9 6 9ตัวคุณบ่เห็น 6 9 5 6แม่น 6 9 7 1 7 1 5 6 5 6 3 8 3 8 วิ่ง วิ่ง 2 3 2 3วิ่ง 2 3วิ่ง ผมเด่น2 3ร่อง 7 1 ร่อง 7 1ปกติ ปกติ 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 จับคู่ 61 61 25 25 45 45 45 59 59 65 65 90 90 97 97 วิ่ง วิ่ง 61 61 วิ่ง วิ่ง 61 วิ่ง 61 รอง 65 VIP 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 จับคู่ 75 75 56 56 60 60 67 67 50 50 50 70 70 97 97 วิ่ง วิ่ง 75 75 วิ่ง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  ความเด่นก็ 75 รอง 50 0 063 091 77 758 ปู่ขุนเขียนไว้นี่โลด เอา คุ้มท้ายไว้เลย ปู่ขุน อ้าว แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ที่รอคอย ผู้เข้ามาแล้วก็ได้ แคปหน้าจอ กดไลค์กดแชร์เด้อ ส่งต่อกันไป บอกหมู่บอกพวกไป ฮานอยมาแล้ว ได้สามน้อยมื้อนี้ ได้รูดสามน้อยเนาะ เข้ารูดสามน้อยพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 4 เอามื้ออื่นของวันที่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ ลาวมาพร้อมกัน จัดลาวนำมื้ออื่น ฮานอยพร้อม ฮานอยวันที่ 5 มื้ออื่น มีวันที่ 5 เมษายน 66 เฉพาะกิจ จับคู่ 85 85 75 31 32 41 30 38 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 41 พิเศษ 23 12 92 69 71 56 38 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 71 ปกติ 61 25 45 59 65 90 97 วิ่ง 61 กลมเด่น 61 รอง 65 VIP 75 56 60 67 50 70 97 วิ่ง 75 กลมเด่น 75 รอง 50 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าข้ามโฆษณาได้เบิ่งโฆษณาให้ได้เวลาแน่ ให้ได้เปิดโตเปิดตนเต็มที่คือหมู่คือเพิ่นในเด้อคือ ของช่องอื่นแน่ช่องปู่ขุน ช่อง16พารวย Channel เด้อของปู่ขุน กับช่องตาขุนพารวยผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็บอกต่อๆกันไป มื้อนี้ก็ให้ FC ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมวันที่5คือมื้ออื่น ให้เฮงปังๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อร่ำๆรวยๆกัน เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเฮงๆปังๆกันหมดทุกคู่ทุกคนสวัสดี